สวัสดีครับ สวัสดีสลงเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางร้านนรัญศักดิ์ก็จะพามาชมดอก P Audio นะครับพอดี P Audio นะครับสองสอง สองสองสี่สองนะครับ P Audio นะครับมีทั้งหมดอยู่แปดดอกนะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดดอกนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาชมได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดดอกนะครับ อ่าดอกนี่คือดอกผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ดอกผ่านการซ่อมมาแล้ว แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ พร้อมใช้งานนะครับบอยสี่นิ้วนะครับ มาดูโครงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหญ่กว่าปกตินะครับ ถ้าปกติมันจะเป็นอ่าสองสองสี่หนึ่งนะครับไอตัวนี้มันจะสั้น นะครับ ตัวนี้เป็นสองสองสี่สองนะครับ อ่าสองสองสี่สองนะครับหนึ่งพันวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ใส่ ได้ทุกตู้ทุกสูตรนะครับ P Audio ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดดอกนะครับ มาดูหน้าดอกนะครับ หน้าดอกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หน้าดอกก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ดอกผ่านการซ่อมมาเรียบร้อยนะครับ แต่ใช้งานปกตินะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงนะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดดอกนะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดดอกใครไวใครได้นะครับ สนใจถ้าเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ